สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ขวานฟ้า
ขวานฟ้าเนาะ พลิกสนุกเลย
ครับ
เป็นไงบ้างพูดถึงลูกเกมหน่อยวันนี้
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
ก็เหนื่อยอยู่ต้นๆเป็นยังไงบ้างอะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ต้นเป็นรองครับ เป็นรองครับ
เป็นรองเพราะอะไรเรารู้ไหม ไม่รู้แล้วเรามั่นใจอาวุธเราไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจว่าได้อะไรบ้างเลยวันนี้
ได้เข่าครับ
ได้เข่า มามั่นใจเลยช่วงยกไหน
ยกสี่ครับ
ยกสี่ยังไงบ้างเราทำเขายังไงบ้างฮะ
ล้มสองรอบ ล้มสอง
ล้มไปสองรอบแต่ว่าตอนนั้นหมดยกเนี่ยเราเป็นรองประมาณ5-6ช่วงตัวเลยนะรู้ตัวไหม
ใจครับ ยังครับ
ยังไม่รู้พี่เลี้ยงบอกว่าอะไรบ้างปล่อยตัวมายกห้า
เดินจับตีเขาครับ
เดินจับตีเข่าแล้วเป็นไงพอออกมายกห้ามั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจ กี่เปอร์เซ็นต์
80ครับ
80เลย เห็นเซียนมวยไหมที่เขาโบกมือว่าไม่ให้เข้าอ่ะเราได้มองไหม
ไม่ครับ
เราโฟกัสตรงไหนบ้าง
ปกติพี่เลี้ยง
โฟกัสพี่เลี้ยงกับคู่ชกแค่นั้นไม่ได้มองบนล็อกเลย
ครับ
ครบยกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยแล้ว
บนล็อกนี่เจียวจ้าวเลยรู้ปะเนี่ย
ใช่
อัดฉีดมีไหม
ไม่มี
โอ้โห พลิก10 กว่า 1เลยเนี่ยรู้ตัวไหม
ยังไม่รู้ครับ
พูดถึงโดยรวมหน่อยพอใจไหมผลงานไฟนี้
พอใจครับ
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปเสริม
ลูกอ่านเกงก้างครับ ลูกเกงก้างครับ
ลูกอะไรนะ
เกงก้างครับ
เก้งก้าง
เกงก้าง
อ๋อลูกเอียง
เอียง
อ๋อ ขออภัย คู่ชกมาเป็นยังไงบ้างไฟนี้
ดีครับ
ดูดิต่อน้ำหนักให้เขาด้วยนี่1 ปอนด์
ใช่ครับ
แล้วก็เขาตัวสูงด้วย โอ้โห มันอึดอัดไหมเนี่ยวันนี้
เหมือนกัน
ไฟหน้าเราวางเป้ายังไงบ้าง
ทำดีกว่าเดิมครับ
ทำให้ดีกว่าเดิมน้ำหนักพิกัดที่ดีที่สุดเท่าไหร่ครับ
44ครับ
44 กิโลวันนี้ชก101เนี่ย
143 ครึ่งครับ
อ๋อวันนี้ชก43 ครึ่ง อ่ะสุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากบอก FC ไหม พูดได้เลย
ขอบคุณที่ให้การฟังใจครับ ครับ
โอเคครับเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
คนเป็นนักลงครับ
คนพัทลุงโอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ใช่ครับ